การที่เราต้องเจอสิ่งที่ไม่ชอบใจ จิตใจไม่สบายอะไรเราเห็นเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าใจเราเห็นทุกอย่างในชีวิตเราเป็นเรื่องธรรมดาแล้วเนี่ย เราจะไม่ทุกข์เพราะสิ่งที่เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา อย่างเรารู้ว่าร่างกายต้องแก่นี่เป็นเรื่องธรรมดาพอแก่เราก็ไม่ทุกข์หรอกมันเรื่องธรรมดา ใครๆเขาก็แก่กัน เราเจ็บไข้ได้ป่วยนะเราเห็นว่ามันเป็นธรรมดาใจเราก็ไม่ทุกข์ เราจะตายจะต้องพลัดพรากจาก ครอบครัวญาติมิตรทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกอย่างกระทั่งชื่อของเรา ก็เสียไปหมด ถ้าเราเห็นว่ามันเป็นธรรมดานะชีวิตเกิดมาแล้วต้องตาย เราก็ไม่ทุกข์ เราจะเจอสิ่งที่ไม่รักก็เห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดามันก็ไม่ทุกข์นะเรา จะพลัดพรากจากสิ่งที่รักมันเป็นเรื่องธรรมดาเราก็ไม่ทุกข์ ธรรมดาธรรมดาเนี่ยพูดง่ายนะแต่กว่าใจจะยอมรับว่าทุกอย่างมันธรรมดาเนี่ยไม่ใช่ง่ายหรอกนะ ธรรมะก็เรื่องธรรมดานี่เอง นะถ้าเราหัดรู้นะหัดรู้ความจริงของกายของใจให้มาก ถึงวันหนึ่งเราจะเข้าถึงความเป็นธรรมดาเรายอมรับ นะทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดา